สวัสดีครับผมบ้านเฮาให้โชคสวัสดี เอฟ ซี สู้ผู้สุขคนครับผม มาแล้วพี่น้องลาวพัฒนาของอาจารย์ฉลอง วันจันทร์เอ้ยขอโทษพี่น้องวันพุธที่ยี่สิบ วันพุธที่ยี่สิบสิงหาสองห้าหกแปดเมื่อเบิ่งผลลาวพัฒนาเมื่อคืนนี่พี่น้องเก้าบนเก้าล่าง เลขบนออกเก้าหาเลขล่างออกเก้าเจ็ดเด้อพี่น้องเอ้ย ของอาจารย์ฉลองเขาตัวเน้น เขาตรงๆพี่น้องเขาตรงๆเด้อ เขาตัวเน้นตรงๆเลยล่ะ เลขสามคู่สามหางเพิ่นก็เน้นให้พร้อมพี่น้องนี่ มีหลักฐานของเก่าให้เบิ่ง พี่น้องเฮาก็สิเบิ่งคลิปย้อนหลังได้ วันว่าเรียกแล้วไม่วงเอามาท่าสีเอาบ่แม่นเด้ เอาตัวเน้นพร้อม อ่ะมาเบิ่งมาตามกัน เดี๋ยวเด้อพี่น้อง เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนใจเย็น ใจเย็นๆก่อน หาก่อนพี่น้อง เอาอยู่ใส่ละ เอา วันพุธที่ยี่สิบสิงหา หกแปด คือมืดแต่ละ เดี๋ยวนะ มืดเพิ่นเลยบ่บ่เห็น หาแนวมาห้องเบิ่ง บนบน บนล่างวิ่งลูด วิ่ง บนล่าง สอง สองกับศูนย์เด้อพี่น้องเอ้ย เพิ่นให้สองกับศูนย์ เพิ่นเน้นที่สอง มาบนล่างได้ไหมเนาะ ถ้าเขาวิ่งถ้าเขาหลุดก็คือได้บนล่างได้บางวันบางหนึ่งก็ได้ มาสองบนล่างเด้อ เพราะว่ามันสิมาคล้ายๆรัฐบาลไทย รัฐบาลไทยกะงวดวันที่หนึ่งนั่นกะ วันที่หนึ่งกะหาบนหาล่างเนาะ วันที่สิบหกกะหกบนหกล่างเนาะ บาทในลาวก็ยังมา หกบนหกล่างเก้าบนเก้าล่างอีก มีจักคู่ เอางวดที่แล้วบัดได้สามคู่ งวดนี้บัดได้ห้าคู่ตัวนี้ มีแปดสอง สี่สอง มีเบิ้ลพี่น้อง มีเบิ้ลมีเบิ้ลสองสอง มีเบิ้ลนำ ศูนย์ห้า ศูนย์สี่ เลขติดศูนย์นะพี่น้องได้เลขติดศูนย์ หาคู่หาหางขั้นบ่มักเพิ่นจับคู่เฮาก็หามาใส่สองกับศูนย์ได้ มีเลขสามตัวอยู่สองคู่ ศูนย์ ศูนย์แปดสอง แปด แปด สอง สองคู่สองหางพี่น้อง เลขสามตัว มาเบิ่งเลขสองตัวเน้นได้พี่น้องบัดเอ้าวันนี้เพิ่นเน้นในสามคู่เลยตัวนี้ เพิ่นเน้นแปดสอง ศูนย์ห้า พี่น้องอย่าลืม กลับตัวน้ำเลยเด้อ แล้วก็ศูนย์สี่ พี่น้องบนล่างกลับน้ำ สามตัวเน้นนี่โอ้ยบ่แมน บ่แมนพี่น้องบ่แมนบ่แมน พี่ตัวเพิ่นเน้น พี่สามตัวเน้นเด้อพี่น้องเด้อ
กำยับไม่ได้ ฉันทำมืออยู่
งวดที่แล้วงวดที่แล้วได้สามคู่ งวดนี้ได้หาคู่พี่น้อง บนล่างไปกลับ เน้นสามคู่
มันยังไม่จาก
อันนี้สามตัวเน้นนะพี่น้องเด้อ สามตัวเน้น อ่ะพี่น้องเขาแคปหน้าจอเอา ลาวพัฒนาอาจารย์ฉลอง วันพุธที่ยี่สิบนี่ บนล่างเพิ่นให้สองกับศูนย์เพิ่นเน้นสอง แปดสองสี่สองแล้วก็สองสอง ศูนย์ห้าศูนย์สี่ เพิ่นเน้นให้แปดสองแล้วก็ ศูนย์ห้าศูนย์สี่ เลขสามตัวนี่ ศูนย์แปดสองนี่เป็นตัวเน้นตัวรองนี่คือแปดแปดสองแล้วพี่น้องเด้อเอาแคปหน้าจอครับผม มักชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่งบ่มักเข้ากับผ่านเนาะพี่น้องชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทาง เอาขอบบุญขอบคุณอาจารย์ฉลองหลายๆครับผมนี่ลายมือของเพื่อนพี่น้องนี่นี่ มันพอเห็นนี่ อ่ะ ขอบคุณอาจารย์หลายๆครับผมเอาโชคหมานกัน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ้านเฮาให้โชคสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม